กรรมกรได้เกิดขึ้นและเป็นวันที่มีการชุมนุม มีการประชุมในสถานที่ต่างๆมีกิจกรรมมากมาย เพื่อรำลึกถึงภารกิจ ในการต่อสู้ของ กรรมกรในการเคลื่อนไหวตั้งแต่อดีต มาถึงปัจจุบัน คือพูดง่ายๆว่ามีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการรำลึกนึกถึงในการต่อสู้และการเคลื่อนไหวกรรมกรตั้งแต่อดีตปัจจุบันนี้ก็เปรียบเสมือนว่า ถ้าจะมาเปรียบเสมือน ในพระพุทธศาสนามีหลักธรรม สำคัญในการที่จะ สั่งสอนและให้ เราไปดำเนินชีวิตก็เป็นรากฐานสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราพัฒนาจิตใจและความเป็นมนุษยชาติได้ เป็นประโยชน์และเพื่อ ให้เกิดสันติสุข สู่สันติชนแล้ว รากฐานของอิฐ รากฐานของตึกคืออิฐรากฐาน การเนรมิตก็คือกรรมกร ซึ่งเนรมิตอย่างไรก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างในแผ่นดินนี้ถ้าไม่มีกรรมกรก็ เนรมิตไม่ได้ ขอให้มีวิศวกรรมวิศวกรใดๆก็ตามก็ไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ถ้าไม่มีพลังกรรมกร ขณะเดียวกันการสร้างสรรค์บ้านเมืองให้ดีงามนั้น ความมั่นคงของพุทธศาสนา ก็มีหลักชี้ทางออกบอกทางถูกทางผิด เพื่อให้ได้คิดแก้ไขและดำเนินไปด้วยดี กรรมกร ก็มีส่วนสำคัญในการที่จะสร้างสรรค์ บ้านเมืองสร้างสรรค์สังคม และสร้างสรรค์ประชาธิปไตย โดยการร่วมหาทางออกแก้ไข วิกฤต ไม่ใช่เพียงเป็นพลังขับเคลื่อน ของระบบเศรษฐกิจทุนนิยมแห่งชาติเท่านั้น ยังมีส่วนร่วม ในการคิด การแก้ไขปัญหาของชาติ เช่นช่วงการต่อสู้ของสงครามกลางเมือง โดยกระบวนการ กรรมกรได้เข้าร่วมและมีสัมพันธ์กับกลุ่มกรรมกรต่างๆทั้งหน่วยงานใน ภาครัฐและเอกชนไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจใดๆก็ตาม โดยกระบวนการ กรรมกรได้เข้าร่วมนี้ก็ทำให้ ฝ่ายทางประชาชนฝ่ายเอกชนบ้านเมืองนั้น เราก็เป็นที่ทราบกันประจักษ์นะว่าวันนี้ก็เป็นวันหนึ่ง ซึ่งวันนั้นที่ได้กล่าวเป็นการ กล่าวถึงวันนี้ก็คือวันนี้ถือว่าเป็นวันดีแล้วกันนะวันนี้ถือว่าเป็นการ ชุมนุมของกลุ่มคนดี ชุมนุมของกลุ่มคนดีอย่างไรก็คือนอกจากว่า ท่านทั้งหลายจะเป็นกรรมกรแล้ว ก็ยังเป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรม เป็นคนที่มีจิตใจดีทั้งเสียสละ ทั้งเวลาและความคิดแรงกายแรงใจ ที่จะเข้าร่วมแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมือง
พระครูชื่ออะไร
แนะนำวิธีแก้ไขและทางออกทางการเมือง
พระครูวิจิตรแต่นี่ผมเรียกยาก
ให้พ้นจากปัญหาวิกฤตชาติ เพื่อก้าวพ้นความไม่เป็นประชาธิปไตย
สมัชชาสงฆ์ใช่ไหมครับ
ที่เขาหลอกว่าเป็นประชาธิปไตยนั้นก็เป็นประชาธิปไตยที่หลอก ให้ได้หาทางออกแล้วก็แก้ไข ถ้าเป็นในทางพุทธศาสนาแล้วพระพุทธศาสนา
ญาณ สัมปันโนหรือสัมปันโน
เรามีประชาธิปไตยในหมู่สงฆ์ แต่ปัจจุบันผลพวงของทางการเมืองนั้น
ญาณสัมปันโน
ก็ทำให้ โครงสร้างระบบการปกครองของคณะสงฆ์บิดเบี้ยว
มีสมัชชาชาวนา
ไม่เป็นประชาธิปไตยแทนที่
จะให้
จะมีธรรมาธิปไตยและประชาธิปไตยควบคู่กันไป แต่ระบบของโครงสร้างทางการเมืองที่มีผลพวงในทางด้านของการชี้นำถูกกำหนดกดขี่บังคับเหนี่ยวหน่วงรั้ง หรือกดหัวเลยล่ะ ทำให้คณะสงฆ์ ที่มีแนวทางความเป็นประชาธิปไตยธรรมาธิปไตยแล้ว บิดเบี้ยวเพราะกลไกของ ระบบราชการฝ่ายการเมืองและข้าราชการฝ่ายประจำเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่ท่านทั้งหลายได้มีบทบาทตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในการขับเคลื่อนรักษาผลประโยชน์ ของกรรมกรก็ดีประโยชน์ของประเทศชาติบ้านเมืองก็ดี และ ทำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันหลักของชาติไทยคือ พระพุทธศาสนา พระมหากษัตริย์ เพื่อประโยชน์และความสุขของทุกคน อาตมาภาพในฐานะ ที่เป็นตัวแทนสมัชชาสงฆ์ไทยสังมณฑล จึงขอกำลังใจให้กับบรรดาท่านกรรมกรทั้งหลาย ให้มีกำลังกายกำลังจิตเนรมิตสร้างสรรค์ขับเคลื่อน สิ่งที่ดีงามรักษาความเป็นไทย และก็สร้างความเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงให้บ้านเมือง ของเราได้เจริญรุ่งเรืองสืบสถาพร